จะเป็นลมเลยอะ
ดีดี
โอ้ย
ดีเกมดี ดีเยอะ
ห้าสิบนาทีไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเลย
แพ้ชนะมันได้วิ่งไง
ใช่ใช่แต่เดี๋ยวเราสลับกันไม่เป็นไรเดี๋ยวเสียสละก่อนเกมแรก
ต้องมาเลือก
ไม่เกมแรกก็จะเล่นไม่ใช่ทีมนี้
อ่า
ทีมนี้ไม่ใช่ทีมนู้นไม่เล่น
เลือกทีมดู
เดี๋ยวเลือกทีมดิต้องดูแล้วว่าเราจะยืนตรงไหนได้บ้าง
แหมแล้วเร็วๆดี ทั้งตีทั้งมองไม่เห็น
ให้จังหวะมันดีนะเลย โอ้โห
โอ้ย
แต่น่าจะเป็นผมนะ
นะ
เรียบร้อย
ไม่ได้ไม่ได้เองเองเองจับไม่ได้
พูด
สาม
ไม่ไม่ดีกว่านี้
เมื่อกี้นะของพี่ดำครับ จับก่อนเนียนๆแล้วก็แต่ง จะยิงขวา แต่เราไม่ยิง ซ้ายเข้าซ้ายแล้วไม่ยิงอีกล็อกอีกที
ก็โดนแย่ง
โอ้ยต้องเป็นชีวิตของเราไม่เป็นไร
แย่เนี่ย
จะผัดไม่เหมือนกัน แย่
เล่นบอล
ใช่ไหม
ก็เล่น
ไม่ได้
นานแล้ว
ปีกว่าสองปีแล้ว
ผมบอกว่าตอน นั่นนะ อ๋อเหรอ แล้วก็ หลุดตกอะไรอย่างเงี้ย
โดนคุณหมอ คุณหมอที่ตัวใหญ่ๆที่เขาวิ่งแบบ เอาเข้าข้างหลังนะแล้วผมล้มแล้วจังหวะผมจะยิงขวาผมไม่ถนัด แล้วผมจะยิงเสร็จปุ๊บแม่งกวาดไปอย่างเงี้ยปุ๊บเขาก็ดัน ผมก็ทับขาเนี่ยแขนขวาทับ ทับเข้าไป ดังลั่นเลยถามพี่จอร์ดเนี่ยป๊อก ลั่นสนามเลยดังป๊อกอ่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้ยินเลยอ่ะ
แหม พี่วิ่งมาดูคนแรกเลย ดำเอาอีกข้างไหมอีกข้างไหม
ตอนที่วิ่งมาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ว่ามาดูว่าเฮ้ยหักหรือเปล่า
อีกข้างไหม
สามเสือดำ
ถามก่อนไง
ใช่เหรอ
ตอนแรกตอนแรกผมนึกว่าขาแค่โซนเพราะว่าผมเป็นบ่อย เวลาแบบ ยิงและท่าเนี้ยเป็นบ่อย พอกลับไปบ้านประคบเย็นเสร็จเช้ามา
ปวด
โอ้ยอยู่ได้ทั้งคืนเลยมันไม่ปวดตอนตอนนอน
มันหายเว้ยมันหายปวดข้อแต่ว่ามันปวดบนข้อ เพราะว่าปกติมันปวดข้อใช่ป่ะ
เออ
เออมันปวดบนข้อ
พอไปประคบเย็นมันก็ซา
ผมก็เลยผมก็บอกแฟนผมเลยว่าขาหัก พอไปเอ็กซเรย์กูกระดูกร้าวสอง กระดูกปลายเนี่ย
ต้องผ่าหรือตาม ผ่า
พอดีมันมันมันร้าวแล้วมันไม่ไม่ขยับ
ใช่มันเขาเรียกว่ามันฉีก
เออนั่นแหละ
มันฉีกอันนี้คือเขาจะต้องไปกดไปกดเสร็จแล้วก็ใส่อุปกรณ์ได้ มันไม่ได้แบบ
ใส่อ่อนอาทิตย์หนึ่งแล้วก็มาใส่บวดแข็ง
เออ
สามเดือน
แต่ถ้าเกิดมันอยู่เหลือน้อยอย่างเงี้ยบางทีเขาก็ไม่ไม่ไม่ปล่อย
แต่เดือนพอครบสามเดือนปุ๊บหมอตรวจแล้วเหลือนิดเดียวเองหมอก็เลยถอดให้แล้วก็ใส่ผ้าก๊อซ
อ่า
ผ้าก๊อซเอา
เป็นข้างไหนข้างซ้าย
ข้างที่ยิงด้วย
ที ไปปุ๊บหมอกดไปตรวจก่อนไปเอ็กซเรย์อีกทีเหลือนิดเดียวไปตรวจต่อไหม หมอว่าไงครับ หมอว่าเดี๋ยวมันก็ค่อยๆหายเองมันกดกดไปเรื่อยๆ ไปดูไม่ได้ไปเอ็กเลย
แล้วกินไอ้เนี่ยยาแคลเซียมอ่ะ
ไม่ได้ไปเอ็กเลย
ไม่ฟูเลย
โคตรทรมานเลย
ไม่ฟูปะ
มันขี้ไม่ออกพี่กินเป็นป่ะกินยาแคลเซียมอ่ะ
จะเลี้ยงไปไหนเนี่ย
อุ้ย
แล้วมันท้องผูกอ่ะ
ยาแคลเซียมยาที่มัน
ใครจะรับก็รับเถอะ
มันก่อให้มันไม่ละลาย
เออ
มันถึงแก๊สอย่างรถต้า
โอ้
มันจะก่อมันจะก่อ
ย
สามเดือนนอนอยู่บ้านไม่ต้องทำอะไรเลยเมียขึ้นให้อย่างเดียว
ชีวิตพูดอย่างนี้พี่เนมก็รับไม่ได้พี่เนมเขา
เมื่อวันนี้เล่นไม่ออกเลยวะ ฮะ
ดีนะเมียตัวเล็ก
จ่ายเสียเลย
สบายหน่อย
ไหนจะคุย
เอาเอาขาเอาขา
จะคุย
เอาขาพาดพาดหมอนไว้ก็ได้
เนี่ยเดี๋ยววันนี้บอมมันก็ไม่กลับบ้าน
อ้าว
แถวแถวแจ้งมีที่ไหนบ้างพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าพี่หนึ่งเลยเบอร์เบอร์พี่หนึ่งมียัง
พี่ดำมาพัดเอาของเขา
จอร์จก็ได้พี่จอร์จเขาไปอยู่
ไปไหนพี่ไปไหนพี่
ไอ้ไอ้นี่ไม่ไหวแล้วพี่บอมไม่ไหวแล้ว
ไปไหน ไปไหนไปไหน
อยากไปเกชา
อุ้ยไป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 
ไป
ตรง
ไป
ด้วย
ตรงสะพานไหม
ไปพี่ไป
เข้ากล้องด้วย
คือสะพาน
ให้เขานวดไง
เนี่ยซื้อมาใส่
ให้เขานวด
สองครั้งขาหักเลย
ดีเฟนเดอร์พวกนี้มันเปลี่ยนแล้ว
ผมไม่ใส่ดีกว่าแล้วไม่เป็นไรแล้ว หมอหมอผมก็เลยถามว่าแล้วผมจะเตะบอลได้ไหมบอกถ้ามันต่อแล้วอ่ะจะให้หกทะเลตีลังกาผมก็ไม่ทำแล้ว ถ้าเราไม่ทำพลิกแพลงแบบว่า
แหกแหย่งอะไร
หมอก็สรรหาคำพูด
แต่ว่า แต่ว่าตอนผมกลับมาเล่น คือยิงไม่ได้เลยแม่งลืม เออมันลืมเหมือนลืมท่ายิง
มันใช้มันไม่รู้จะใช้ยังไง พักไม่ได้
จริงๆยิงแล้วแป๊กแบบเหมือนคนยิงบอลไม่เป็นเลยเนี่ย
เอ็นเจ็บเลยน้องมันตีแล้ว
ตอนเนี้ยเริ่มเริ่มกลับมาเริ่ม
สี่เดือน
หลัง
ยิงแล้วหนักขึ้นเริ่มเริ่มแบบ
แต่มันไม่หายหรอก
สี่เดือนอยู่แต่อย่างนี้ใช่ไหมมันก็ไม่แปลกหรอก มันก็ การอยู่
มันจริงๆพี่พอมันรู้สึกจะยิงนะ
ไม่หายก็เอ็นเลย
ไอ้เชี่ย
หลังนี่
จะท่าไหนดี
เออมันมันมัน มันใช้ได้เลยเนี่ยเริ่มแบบว่าพอเริ่ม เล่นใหม่เริ่มเลยเริ่มลืมเริ่ม
แล้วพอหายแล้วเมียเปลี่ยนท่าด้วยไหม
ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนเมื่อย
อ๋อ บอมบอมว่าไงพี่จอนว่าไงโอเคยังเอชา
โอเคพี่โอเคพี่
โคตรทรมานพี่อาบ
โอเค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 
โอเคโอเคโอเค
น้ำอ่ะใส่เฝือกอ่ะ ผมใส่สีขาใช่ป่ะ
ก็อาบยังไงแล้วยังไงโทรศัพท์มันฟังอยู่นะเนี่ยพี่เดี๋ยวแม่งอยู่ดีเปิดเฟซมาเจอเกชา
เอาสีขาพาดเอาเอาสีขาวาง แล้วก็เอาขาเนี่ยพาด
ก็นั่งเดิน
ยืน
เอาแล้วยืนยังไง
ฟังเลย
ยืนอย่างเงี้ย
ยืนเหมือนผู้หญิง
โอ้โหเป็นหัวแตกได้
ไถนา ก็ยืนอย่างนี้ไงแล้วก็อาบก็ให้โดนน้ำอ่ะแล้วก็อันเนี้ยก็เช็ดเอาอาบเอง แรกๆเมียอาบให้พอเมียอาบให้แล้วโดนไง
ไม่ได้ไม่ได้
เออพอมันขัดตรงนี้แล้วไม่ได้ไง
ยังไม่หยุดยังไม่หยุด
มา
ชีวิตชีวิตแม่งไม่เคยขึ้นเกินสะดือ ยกขาไม่ถึงสะดือลง
แหม เราผู้ชายธรรมดา จริงๆคุยเรื่องเนี้ยมันคุยสนุกสนุกไง
ไม่ดำมันก็มีวิธีที่ว่ามันมีที่ผูกหมอไม่ให้มาเหรอ
ไม่ได้ให้
ที่เป็นผ้าร่มมันต้องมีให้
ไม่ได้ให้
แล้วเวลาอาบน้ำเราใช้แค่ไอ้ไอ้ที่เตี้ยที่เตี้ยเหยียบ มันก็จะอยู่เหนือแล้วผ้าเนี้ยมันก็จะคลุมไปจนเลย
มันยังไม่มีใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่มีหรอกไม่ขอ ใช้ได้ก็ปู
รู้แต่ สบายเลยนะเมียหาให้กินไม่ต้องทำอะไรเลยอยากกินนู่นกินนี่
เป็นราชาแล้วนะ แล้วเขาขายแล้วแล้วเขาขายแล้ว
โอ้ยนั่งกินนอนกินเลยนะ
พอหายแล้วนี่โอ้ยยิบหาย ว่าแต่เมียผมต้องเคยปั่น
เป็นคุณของเองยิ่งนักที่ได้เมียดี แต่เป็นกรรมของเมียยิ่งนักที่ได้ผัวเช่นนี้
ก็เลยเยอะก็เลย
ตายแล้ว อย่างนี้ เอาเป็นผัวที่ดีไง เออ ดำเป็นคนขยันนะ
เอาลูก
เอาไง
ลูกชายหายไปไหนแล้วอ่ะ
เป็นเรื่องธรรมชาติ
ลูกชายไม่สนใจ
ตามความเย็น
อ๋อเมียเลยปฏิบัติเต็มที่เลย
ความเต็มที่เลย
เป็นคนเป็นคนเอาใจใส่
น่าจะนั่งแถวข้างนอกพี่
อ่าตลอด
นี่
ก็เลยใส่ใจเอา
เวลา
ผมผมมีปฏิทิน
เอาไปทีน
มีนัดวันกันแต่ว่า
เออ
เราจะได้ไม่เหนื่อยเราจะได้ไม่เหนื่อยแบบเคลียร์กัน
นัดวันเลยเหรอพี่
จริงๆเรื่องนี้คุยกันเลยนะ
ผมต้องต้องทำนัดล่วงหน้าเดี๋ยวพี่เอา
จริงไหมเนี่ย
เพราะว่าเพราะบางทีแบบว่าถ้าเราต้องการเยอะอย่างเงี้ยเขา
เรื่องเรื่องจริงนะ
ผมเคยมีแต่แบบ
ไม่จ่ายนะ
เจอกันนะ ไม่เคยนัดวันเลย
คุยกันจริงๆเรื่องพวกนี้
ไม่นัดวันเลย
ไม่ได้อะไรผมคุยจริงๆเรื่องพวกนี้ผมคุยเลยผมว่า
เราลงเลยปะ
เอาลง
เราลงปะ
เอาลง